เสร็จแล้วแกง เหลืองปลากระป๋อง ดอกแค น้ำเต้าเสร็จเรียบร้อยค่ะ มาค่ะทุกคนเข้าครัวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ ผักมันเยอะทุกคน ก็เลยจะต้องแกงเหลืองอีกสักหม้อนะคะ อันนี้เป็นน้ำเต้านะคะย่าก็ใช้ห้าลูกเองนะคะน้ำเต้า ดอกแค อันนี้พริกแกงเหลืองสามห่อนะคะย่าก็ละลายแล้วแล้วก็ ผสมกะปิเข้าไปนะคะ แล้วก็มะขามเปียกมะขามเปียกมีแค่นี้ทุกคนย่าก็เลยต้องใช้ มะนาวแทนนะคะ ปลาก็ใช้ปลากระป๋องนะคะย่าก็จะกิน แต่ถ้าเกิดว่าเป็น ปลาสดย่าก็จะไม่ค่อยกินใช่ไหมก็เลยจำเป็นต้องเป็นปลากระป๋องเนี่ยแหละค่ะ มาค่ะแกงกันเลยเนาะ ย่าก็ใช้น้ำลิตรครึ่งนะคะทุกคน ใส่ตั้งหม้อแกงนะคะ รอน้ำเดือดแป๊บนะคะ น่าจะได้แล้วมั้งคะ โอเคนะ ยาก็จะใส่พริกแกงเหลืองลงไปก่อนนะคะ ไม่ต้องรอมากนะคะทุกคน ยาก็ใส่ น้ำเต้าลงไปเลย พอใกล้สุกย่าก็จะเอา ดอกแคใส่ลงไป กะกินสักสองวัน เอาสองวันพอ วันนี้ต้องพึ่งคุณป๋อง โอเค ดอกแคนี่ย่าก็เด็ดเอาไส้ออกนะคะทุกคน เพราะว่าต้องแกะทีละอันเลย เพราะว่า มันเริ่มมีเจ้าของทุกคน ถ้าเราไม่แกะมันก็จะเจอเจ้าของ ก็เลยต้องแกะค่ะ พริกแกงฉุน ทีนี้เราก็จะปรุงรสด้วยเกลือนะคะทุกคน ใส่เกลือไปหน่อยนึง โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง หนึ่งเกลือ สองชูรสนะคะ ใส่หน่อยนึง พอพอพอ ทีนี้ย่าก็จะ ชิมก่อนนะคะ ก่อนใส่มะขามว่า มันเป็นยังไง เค็มไหม มันเค็มไหม รอแป๊บหนึ่งให้ น้ำเต้ามันสุกดีนะทุกคน ย่ากลัวน้ำเต้ามันกรุบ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 เนี่ย ไม่ค่อยชอบ ชอบให้มันสุกเลย อะแฮมอะแฮม ใช้ได้ทุกคน เดี๋ยวพอใส่ปลากระป๋องไป ความเค็มมันก็จะมาอีกหน่อยนึง กลมกล่อมใช้ได้เลย เอาแล้วนะเนี่ย เพราะว่า ดูสีน้ำเต้าใช้ได้แล้วทุกคน ดูจากสีสันเอานะคะ อร่อยหรือเปล่าดูที่สีสันเอาค่ะ อันนี้มะขามย่าก็ใส่หมดไปเลยนะ ใส่ไปทั้งอย่างเงี้ยแหละค่ะ อันนี้มะขามย่า แกะเองนะคะ แกะเสร็จแล้วล้างด้วยนะ แล้วก็เอาไปตากแดด ให้มันแห้ง อืม ยังไม่เปรี้ยว ยังไม่เปรี้ยว อันนี้ปลากระป๋องใส่ไปเลยนะคะทุกคน เพิ่มสีสันให้ น้ำแกง สีสวยด้วยนะคะ โอเคแล้วทุกคน ย่าก็ปิดแก๊สเลยนะคะ ปิดแก๊สก่อน ก่อนที่จะใส่มะนาว ทีนี้ก็ น้ำมะนาวนะคะ ไม่รู้ว่าจะใช้มากแค่ไหน ใส่ไปก่อนแค่นี้ ขอชิมหน่อยก่อน อืม แซ่บดีเหมือนกัน เป็นครั้งแรกนะคะที่ แกงส้มใส่มะนาว เพราะว่ามะขามมันน้อยทุกคน โอเคเสร็จแล้วนะคะ แกงส้ม แกงเหลืองเนาะ แกงเหลือง น้ำเต้า ดอกแคปลากระป๋องของย่านะคะ ฝากกด love กดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าอีกสักไลค์สัก love นะคะ วันนี้นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย